เมื่อวานใครเอามาม่ามากินในบริษัท
เอ่อไม่ไม่รู้ครับ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเกลียดกลิ่นมาม่าที่สุดอะ
บอสครับ ของผมเองครับ เมื่อคืนผมทำโอทีจนดึกมากก็เลย
ดึกงั้นเหรอ
บอสคะให้อภัยเขาสักครั้งเถอะนะคะถึงเขาจะมาจากต่างจังหวัดอะแต่ว่าเขาก็ตั้งใจทำงานจริงๆนะคะทำงานดึกทุกวันเลยค่ะ
กฎบริษัทก็มีบอกอยู่ชัดเจน ฉันไม่อยากฟังข้ออ้างอะไรทั้งนั้น
บอสครับ ผมขอร้องนะครับ ให้โอกาสผมอีกสักครั้งเถอะนะครับ ถ้าผมต้องออกจากงานนี้ไปอ่ะ ผมแย่แน่เลยครับบอส นะครับ
ใช่ครับบอส คือเขาเป็นแม่ที่ป่วยหนักที่ต้องดูแลครับ เขาน่าสงสารจริงๆนะครับบอส
ที่นี่มันบริษัทไม่ใช่สถานสงเคราะห์ รีบเก็บของของนายแล้วออกไปซะ ฉันไม่อยากเห็นหน้านายอีก
บอสคะ ทำไมวันนี้บอสถึงดูอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยล่ะคะ
บอสครับ คือผมต้องการงานนี้จริงๆนะครับ บอสพอจะ
ไม่ได้ ฉันว่าฉันพูดชัดเจนแล้วนะ ออกไปซะ
ครับ ผมเข้าใจแล้วครับ ขอบคุณครับบอส
บอสคะแต่เขาก็ตั้งใจแล้วก็ขยันทำงานจริงๆนะคะทุกคนในบริษัทนี้ก็เห็นอยู่อะ
เขาอะยังเด็ก ต้องเรียนสูงๆ ถึงจะได้มีโอกาสที่ดีกว่านี้
เอ่อเอ่อแม่ครับ เรื่องมหาลัยอ่ะ ผมตัดสินใจไม่เรียนต่อแล้วนะ ผมว่าสู้ออกมาทำงานก็ไม่ได้อ่ะ ทั้งสนุกแถมยังได้เงินเดือนด้วย เนี่ยแม่ ถ้าผมทำงานครบปีหนึ่งนะ ผมว่าผมมีเงินเก็บเยอะเลย ผมสามารถเอาเงินเนี้ยไปรักษาแม่ได้ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงผมนะ
แต่ว่าแม่ไม่อยากเป็นภาระของลูก แม่อยากให้ลูกเรียนต่อมากกว่านะ
โถแม่ ผมไม่อยากเรียนต่อแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะแม่ นะแค่นี้นะแม่
ฉันตัดสินใจแล้วว่า ฉันจะจ่ายค่าเทอม ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันให้เขาเอง ให้เขากลับไปตั้งใจเรียนมหาลัยซะ
บอสเนี่ยถึงจะดูดุบ้างแต่ก็ใจดีตลอดเลยนะคะ หวังว่าเขาคงจะเข้าใจนะคะ
บอสครับ
ฉันเห็นว่ารองเท้านายอะมันเก่าแล้ว จะกลับไปตั้งใจเรียนทั้งทีอะก็ต้องมีรองเท้าดีๆใส่สักคู่สิ
แต่รองเท้าดีๆอย่างนี้มันไม่เหมาะกับผมหรอกครับ
รับไว้เถอะ ฉันน่ะตั้งใจซื้อให้นายเลยนะ ฉันอยากให้นายก้าวไปข้างหน้า ก้าวไปเจอสิ่งที่ดี นายอะไม่ควรมาจมอยู่ที่นี่นะ กลับไปตั้งใจเรียนซะ ค่ารักษาพยาบาลของแม่นายอะฉันจ่ายให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ส่วนค่าเทอม ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็ไม่ต้องห่วง ไว้นายเรียนจบแล้วอะค่อยกลับมาทำงานบริษัทฉันก็ได้นะ บริษัทฉันอะยินดีต้อนรับนายเสมอ